สวัสดีครับ ผมเฮงอัศวริศนะครับ
ครับเซอร์ไพรส์พิธีกรครับ
ครับพวกเราเป็นนักแสดงจากแอบมองรัก The Series ครับผม
ร้อนนี้อยากรู้เมนูคลายร้อนของทั้งสองคนหน่อยค่ะ เป็นเมนูคลายร้อนที่เลือกให้กันและกัน
เมนูคลายร้อนเหรอ ผมเลือกให้คุณก่อนดีกว่า ผมรู้ละ ผมเลือกให้เขาเป็นสตรอเบอรี่โซดาครับ ใช่
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าผมชอบกินสตรอเบอรี่อยู่แล้ว แล้วเราชอบกินเครื่องดื่มที่ผสมโซดาเพราะว่ามันสดชื่น ใช่
เราก็เลยอยากเลือกเมนูที่เราชอบให้คน
ใช่ ถูกต้องแล้วครับ
ส่วนของผมผมเลือกเป็นชานมไข่มุกดีกว่า เพราะว่าเป็นเมนูที่ผมชอบด้วย แล้วก็กินแล้วจะได้เพิ่มความหวานเพิ่มน้ำตาล ซึ่งตอนนี้ก็หวานอยู่แล้วล่ะเนาะ
ยังไม่พอต้องหวานกว่านี้อีก
ใช่ครับ
แล้วถ้าให้ create ชุดสำหรับใส่ใน summer นี้อย่างเงี้ยอยาก create สไตล์ไหนให้กันและกันคะ
Create ชุดสำหรับใส่ summer เหรอ จริงๆอะ summer ก็ต้อง see-through เนาะแต่ไม่ได้ไม่เอา อยากเห็นคนเดียว
ห่วง
เห็นคนเดียวใช่
ห่วงแหละห่วงแหละ
ก็เขาชอบเล่นบาสเกตบอล ผมอยากเป็นเสื้อบาสแต่เป็นเสื้อบาสแบบแฟชั่น ใช่เผื่อเขาจะได้เอาไปใส่เล่นบาสด้วยครับ ใช่
ของผมก็น่าจะเป็นชุดบาสเหมือนกันครับ แต่ต้องเป็นสีแดงนะ
เพราะว่า
เขาชอบสีแดง
ใช่
เพราะว่าชอบเล่นบาสด้วยกัน
ใช่ครับ ใช่ชอบบาสเหมือนกันใช่ครับ
ก็ใส่เสื้อกล้ามอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
โอเคเราถ้าให้ ไปทำกิจกรรมคลายร้อนด้วยกันอยากทำกิจกรรมอะไร
กิจกรรมคลายร้อนเหรอ เราหนึ่งสองสามพูดพร้อมกันปะ
เออดูสิตรงกันไหม
อ่ะ
นึกออกยังนึกในหัวยังนึกในหัวแล้วนะ
โอเค
หนึ่งสองสามว่ายน้ำครับ
ไปครับ จบเลย
ก็นี่ไงว่ายน้ำเสร็จเราก็ไปคาเฟ่ต่อไปไง
ไปคาเฟ่ ใช่
ใช่
เลือกเลยนะเลือกเลยนะ
เขาเรียกคาเฟ่ ชอบกินขนม ใช่ครับ
ทำไมไม่เหมือนกันแล้วล่ะทีเนี้ย
อะไรนะครับ
เมื่อกี้คิดว่าเขาจะตอบตรงกันใช่ไหม
ตอนแรกตอบว่ายน้ำเหมือนกัน
อ๋อ ใช
แล้วคิดว่าอุ้ยหน้าร้อนน่าจะแบบนั่งกินขนมหวานด้วยกันเพราะเขาก็ชอบกินขนมหวานด้วยไง
่ อ่า แต่ก็คือกิจกรรมที่เราชอบทั้งคู่ใช่
ใช่
แล้วถ้าแบบ วิธีคลายร้อนของแต่ละคนล่ะคะ
วิธีคลายร้อนของผมเปิดแอร์ครับ อย่าไปรอครับ อากาศแบบนี้เราต้องเปิดแอร์ฮะใช่
ผมอยู่กับสกายก็หายร้อนแล้ว
อุ้ยผมบอกเลยนะคุณอยู่กับผมคุณอาจจะร้อนกว่าเดิมก็ได้นะครับ คุณไม่เชื่อดูหูครับ
โหได้อีกแล้ว
<laughs> ใช่เขินเขิน
ฝากความห่วงใยถึงแฟนๆสำหรับหน้าร้อนนี้หน่อยค่ะ
ครับก็หน้าร้อนนี้นะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าพยายามไปออกกลางแจ้งหรือว่าออกแดดเต็มๆเนาะเพราะว่าอาจจะเกิดอาการหน้ามืดหรือว่าเป็นลมได้นะครับ ก็ถ้าใครร้อนทนไม่ไหวก็ ลอกกิจกรรมคลายร้อนของพวกเราได้นะครับ ใช่
ก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงโควิดด้วยก็สวมแมสทุกวันทุกครั้งที่ออกจากบ้านเนาะเพื่อป้องกันโควิดดีกว่า
ครับก็ถ้าไปเที่ยวที่ไหนตอนนี้เนาะสถานการณ์โควิดของเราก็ เรียกได้ว่ายังไม่ค่อยดีขึ้นเนาะถ้าออกไปที่ไหนก็สวมแมสแล้วก็พกสเปรย์แอลกอฮอล์ติดตัวไว้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ด้วยความห่วงใยจากพวกเราทั้ง งสองคนครับ